สวัสดีครับผมวุฒิ Ch.Erawan นะครับวันนี้มาพบกับเจ้าตัวอเมร่าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ
Okay.
บางท่านมองว่ารถราคาหลักแสนแต่ระบบมันเป็นยังไง ตัวขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของระบบความปลอดภัยการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินนะครับที่อยู่ในรถหลักล้านของค่ายยุโรปต่างๆก็มาพร้อมกับตัวนี้แล้วนะครับเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บโทรแจ้งกลับมาที่เราทันทีถ้าเราไม่รับสายก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อส่ง กู้ภัยฉุกเฉินช่วยเหลือทันที ขออนุญาตฝากเกี่ยวกับเรื่องตัวของเจ้านิสสันอเมร่ารุ่นนี้เป็นรุ่น อี แอล นะครับ เป็น อี แอล ตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของแคมเปญดอกเบี้ยหรือรายละเอียดอื่นๆนะครับก็ติดต่อมาที่วุฒิ Ch.Erawan นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ ตอนนี้เบื้องต้นผมขออนุญาตงี้ครับอ, ออกรถใช้เงินที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังไม่ถึงหมื่นนะครับส่วนตัวแคมเปญดอกเบี้ยก็ถูกที่สุดณตอนนี้แล้วครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่วุฒิ Ch.Erawan กาญจนบุรีครับ